สวัสดีจ้าพี่น้องนะคะกับเจ้ยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลตำบักทั่วค่ะตำบักทั่วไก่ทอดอีกแล้ว เวลาอยากกินหยังก็สิอยากกินแต่แนวซ้ำๆเดิมๆดอกกระเจียว สาม มีหลายคนที่เพิ่นกำลังอันอยากสร้างรายได้กับ Facebook นะคะเฮ็ดเพจเฮ็ดหยังเพิ่นก็มาเบิ่งเพิ่นก็ว่าอ้อดีจังเลยทำง่ายๆกินง่ายๆแม่นค่ะ มักหยังก็กิน มักเฮ็ดหยังก็เฮ็ด ค่ะ ปีกไก่ไร้กระดูก ปลาร้าปลาซิว อืม โอ้โหจ้าอืมอืม อืม ค่ะผู้ใดมักเว้าพื้นอัดคลิปเว้าพื้น ส่วนมากนี่คลิปเว้าพื้นนี่ เรตติ้งดีเด้อพี่น้องอืม เว้าพื้น <laughs> เว้าพื้นแม่ผัว คุณมีว่าอันเว้าพื้นผอบ่ <laughs> คุณครูมากะอัดคลิปเว้าพื้นผอไป แต่สิมีผล กับการประเมินเงินเดือนอยู่เด้ <laughs> อืม ค่ะ <laughs> แต่คันสิถามฮอดผัว ผัวบ่มักออกสื่อส่วนตัวนั่น แต่ใดแต่ไรล่ะ มีผัวผู้ใดก็พากันอั่น ตื่นกล้องจักเป็นนำหยัง สร้างบ่คือช่องอันดำกับบิ่มเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าอั่น โยนมุกให้กันดีดี พี่ดำกับน้องบิ่มคนอำนาจเจริญเนี่ย อืม อืม จ้าอืม อืม <laughs> กิ๊บเก๋บ่ ปลาแดกปลาซิวบักถั่ว บักกะเขือดอกกระเจียวโอ้